สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทาวน์โฮม สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำที่จอดรถ สาม คันนะคะ บ้านหลังนี้ สาม ชั้นครึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ เพดานสูงมากก็คือกินพื้นที่ไป สอง ชั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีครัว built-in ข้างในนะคะ และโต๊ะทานข้าวเนาะ ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องขึ้นบันไดเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของห้องนั่งเล่นนะคะ ดูกระจกรอบด้านเลยค่ะ สว่างสวยมาก ตรงนี้เป็นชั้นลอยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ work from home นะคะ ก็คือทำงานตรงนี้ได้ค่ะ ติดแอร์ให้เรียบร้อยเนาะ มีมุมให้ไลฟ์สดสำหรับไลฟ์สไตล์ที่คนปัจจุบันชอบด้วยนะคะ ต่อมาเป็นชั้นสองค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้องนอนที่สองเนาะ ถ้ารวมจากข้างล่าง built-in ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ มีห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งด้วยค่ะ ต่อมาห้องที่สองนะคะ จะเป็นสไตล์น่ารักนิดนึง ตกแต่งให้ครบเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วย แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้จะมีกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอน master ค่ะ ชั้นสาม มีมุมนั่งเล่นเนาะ แล้วก็เตียงขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีมุมทำงานนะคะ built-in สวยมากนะคะ เป็นโทนที่ไม่มืดมากค่ะ สว่าง แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี walk-in closet ด้วยค่ะ เป็นมุมแต่งหน้าเนาะ แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ระเบียงด้านหลังด้วยนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากๆค่ะ